แกงหน่อไม้ไร่ใส่เห็ดเผาะ
ดอกใหญ่ก็มีเลยเนี่ยนะ
ดอกน้อยก็มีคือกัน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มากับสาวยโสพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ เป็นเมนูแซ่บๆ เลยพี่น้องเด้อ แกงเห็ดเผาะ แกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เลย เห็ดเผาะ ช่วงนี้ฤดูกาลพี่น้อง ฤดูกาลเห็ดออกเป็นอย่างเป็นทางการแล้ว เอ้ย น้ำข้นๆ เลยเด้อ เอา สาวยโส กินเลยครับ โอ้ ซดก่อนเลยเนาะ โอ้โห ฮ้อนเลยดิ
ข้าวเหนียวก็มีแล้วจ้ะพี่ เต็มติ๊บเลยยาย เพิ่นนึ่งไว้ เอาไว้ใส่ไว้นี่บ่
คักเลยบัดพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวจักปั่นหนึ่งก็พอดอก ไว้ทั้งหมดเลย <laughs> มา มาพี่น้องมา แซ่บนำกันมื้อนี้ แกงเห็ดเผาะ
อิหยังเกาะอีกอันหนึ่งอะ แม่ทั้งข้างอะแม่ ทั้งข้างอะแม่
ลืมปลาแห้ง ไอ้
เดี๋ยวมันสิบ่กรอบ
บ่เป็นหยัง เอาลงเลย อ่ะ พี่น้อง ปลาแห้งพี่น้อง
มันเสียงกรอบดีแท้
ใช่เลย เออ เข้ากันเลย แกงหน่อไม้ไร่ใส่เห็ดเผาะ
ดอกใหญ่ก็มีเลยเนี่ยนะ
ดอกน้อยก็มีคือกัน <laughs> ยำกึดๆ เลยพี่น้อง มันอ่อน เบิ่งว่ามันอ่อนบ่อ่อนนี่ พี่น้อง อ่อนพอดี ผักขะยาพี่น้อง ใส่ผักขะยามานำ นี่เนาะ น้ำไม่ไหลนะ แซ่บไปเลยว่ะ มื้อก่อนกินเห็ดปวก มื้อนี้กินเห็ดเผาะ
หน่อไม้
ฟังเสียงหย่ำกรุบๆ เลยพี่น้อง ใส่น้ำยานางเข้มข้นเลย แกงหน่อไม้มันต้องซดร้อนๆ เนาะ แบบนี้เลยพี่น้อง
อย่าเป่าเลย
เป่าแล้ว
มักซดฮ้อนอย่าเป่าตัว
เข้ากันแฮงกับปลาแห้ง แกงหน่อไม้อย่าลืมปลาแห้งพี่น้อง <laughs> ไผบ่ทันกินเห็ดเผาะก็คอมเมนต์มาเลยพี่น้องเด้อ ตอนนี้มันหลายเลยเด้ เห็ดเผาะฟ้าวเด้อครับเด้อ ฟ้าวไปหาเอานะครับ <laughs> เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย มันสิแก่ครับ คิดว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง แก่ เห็ดเผาะ มันหลาย ตอนนี้โลหนึ่งมันถูกเด้ มันโลละ 200 กว่าบาทเนาะ ทั้งบ้าน 200 กว่าบาทแล้วครับ ลงแล้ว เห็ดเผาะ ลองคอมเมนต์มาพี่น้อง อันทางบ้านพี่น้อง ตอนนี้โลเท่าไหร่ ทางบ้านผม 200 กว่าบาท มันหลาย เมื่อจะแบบ 220 220 230 นี่พี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ถูกแล้วครับเด้อ เห็ดเผาะ
ฝนมันตกคือหม่องแล้วจ้ะ
ออกหลาย มักหน่อไม้แบบเนี้ย เป็นแหนงอะ หน่อมันแซ่บ
อร่อย
มันหลาย กินในบ้านพี่น้อง หลายหลาย
เอาเข้าอีกบ่
พอละ บ่เน้นข้าว เน้นกับ พอ เงินเนาะ เงินหลายๆ
เนาะ ดอกนี่ไงค่ะ
มันอ่อนอยู่ตอนนี้ แซ่บ แซ่บของแท้ดี แหนงไง
ยังไง แมงวัน
ได้ข่ามาพร้อมพี่น้อง ยอดข่า
ดอกข่า
ดอกข่า ต้องลวกก่อน ถ้าบ่ลวกมันหืนแฮง กินบ่
ชะอม ผักขา
ผักขา
ผักอะไรที่พูดเพราะบ่
นี่ก็
ผักอะไรที่พูดเพราะ
ผักขาเหรอ คักแล้ว สุดยอดเมนูเลย อย่าลืมเด้อพี่น้อง ปลาแห้ง ขายปลาแห้งเนาะ ปลาน้ำจืด แซ่บแซ่บ
เจ้าเอิ้นว่าปลาหยัง ฮะ มันคือปลาหยัง
มันคือปลาสร้อย แซ่บกว่าปลาสร้อยเด้ นี่ปลาสร้อยก็แม่น ปลาอันอีกอย่างหนึ่งจำชื่อบ่ได้
เพิ่นว่าปลาน้ำเขื่อนบ่ แม่นอยู่บ่
เออ ก็ปลาเขื่อนนั่นล่ะ ปลาสร้อยอะ ปลาขาวสร้อย อยู่เขื่อน ปลาน้ำจืด ขึ้นมาอิ่มเลยมั้ง
แน่นก็เอานะ
น่ามึงกินหน่อยอะ
โอ้ ยัดเอา
โอ้ แซ่บเนาะ
พี่น้องได้เมนูหยังกินน้อมื้อนี้ เอามา เสียสละให้
หน่วยใหญ่เพิ่นย้านแก่บ่จ๊ะ บ่แก่พี่น้อง นี่สูตรมึงเนี่ย นี่เลย นี่ โอ้ย บ่แก่เด้ บ่แก่ บ่แก่แน่ บ่แก่ ถ้าแก่ต้องดำปึดเลย กำลัง กำลัง
กำลัง
ใกล้แล้ว ยำ เพราะมันยำกรุบๆ ดีเนาะ
อันนี้เห็ดเผาะหยัง เห็ดเผาะหนังหรือเห็ดเผาะฝ้ายเด้เนาะ มีสองอันนี้เนาะ
ช่วงนี้เป็นเห็ดเผาะหนัง เผาะหนังแซ่บกว่า ของเขาเบิดเลย
อากาศคือฝนสิตกเนาะ
อากาศมันครึ้มพี่น้อง โอ้ ครับ โอ้ ถูกใจนะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ แซ่บของแท้พี่น้องเด้อ กะสูตรยายหลอนเพิ่นนะครับ กับปลาแห้ง โอ้ย เข้ากันเลย อย่าลืมปลาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ไปรับชมก็ได้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อกำลังใจให้กัน และก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกซัพพอร์ตหลายๆ ที่เข้ามา ส้มเนื้อส้มหมู ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมูนะครับ แล้วก็ปลาแห้งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ โอ้ย แมงวันขึ้นหลายเนาะ เอาซ้ำพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ดีใจแฮงมื้อนี้สาวยโสมากินข้าวนำนะครับ
ค่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ย แมงวัน เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ